ชีวิตที่ผ่านไปในแต่ละวัน ของแต่ละคน ต้องประสบด้วยความสับสนวุ่นวาย มีทั้งปัญหาและอุปสรรคต่างๆรุมเร้ามากบ้างน้อยบ้าง เราจึงจำเป็นจะต้องใช้ความอดทน รู้จักรักษาใจให้แช่มชื่น เบิกบานให้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีอะไรนำมากระทบ ก็อย่าให้กระเทือนกันไปถึงใจ ยังคงรักษาใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายให้ได้ ให้ฝึกเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะสิ่งนี้เป็นรากฐานของการสร้างบารมี และเป็นวิธีการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ใจเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขได้นะ ก็ต่อเมื่อ เรานำใจกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม คือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นแหล่งแห่งความสุข และความสำเร็จทั้งมวล หากใจเราเคลื่อนห่างออกจากศูนย์กลางกายไปมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะเข้ามาครอบงำใจเรา ได้มากเท่านั้น เหมือนคลื่นแสงที่ยิ่งเดินทางไกล ออกไปจากต้นแหล่งกำเนิดเท่าไหร่ ความมืดก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น เราต้องหมั่นฝึกฝน อบรมใจ นำใจของเรากลับมาหยุด มานิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน และไม่นานเราก็จะพบ กับความสว่างภายใน ได้เข้าถึงดวงธรรม และเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิตที่ปรากฏในขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ความว่า สุขังยาวัชราสีลัง สุขาสัทธาปฏิทิตา สุโขปัญญาปฏิลาโภ ปาปานังอาการนังสุขัง ศีลก่อให้เกิดสุขตราบเท่าชรา ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ก่อให้เกิดสุข การได้ปัญญาก่อให้เกิดสุข การไม่ทำบาปทั้งหลายก่อให้เกิดสุข ศีลเป็นประดุจฐานที่ตั้งอันมั่นคง ศีลในความปลอดภัย ยิ่งกว่าหลักประกันใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งกายวาจาที่ได้รับการอบรม ให้อยู่ในกรอบของศีลอย่างดีแล้วจะก่อให้เกิดพลังใจที่ตั้งมั่น ผ่องใส เป็นปกติ อีกทั้งยังทำให้เกิดสมาธิได้ โดยง่าย และก็เป็นที่รองรับธรรมะ อันละเอียดลุ่มลึกภายใน อันจะนำพาชีวิต ให้พบแต่สิ่งที่ดีงาม เอื้ออำนวยเกิดความสะดวกสบาย ในการสร้างบารมีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่รักษาศีล จึงเป็นผู้ที่มีความสุขในทุกช่วงของชีวิต ตราบกระทั่งแก่ชรา จะได้รับความเคารพนับถือ อย่างบริสุทธิ์ใจ จากบุคคลทั้งหลาย เป็นผู้มีความสุขทั้งกายและใจ เป็นความสุขอันกว้างใหญ่ ให้ความสงบ ร่มเย็นแก่ลูกหลาน คนรอบข้างและสังคม อย่างแท้จริง เพราะศีลเป็นที่ตั้งแห่งความดีงาม เป็นสะพานสู่สวรรค์และพระนิพพาน ดังนั้น จากนี้ไป เราจะมาศึกษาเรื่องของศีลอย่างละเอียดกันนะจ๊ะ คำว่าศีลนั้น มาจากรากศัพท์หลายคำ ซึ่งแต่ละความหมายล้วนเป็นเครื่อง บ่งบอกถึงความเจริญ ผู้มีศีลคือผู้ที่เลิศที่สุด เจริญที่สุด เช่นศีลมาจากคำว่าสิระ แปลว่าศีรษะหรือยอด ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นยอดคน หรือเจริญที่สุดนั้น ไม่ใช่อยู่ที่การมีทรัพย์สิน อำนาจ หรือความรู้ความสามารถเหนือกว่าผู้อื่น หากแต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์แห่งศีล ซึ่งเป็นที่ยอมรับยกย่องของบัณฑิตว่า ผู้มีศีล ได้ชื่อว่าประเสริฐที่สุด กว่าบรรดาผู้ไม่มีศีล แม้จะมีรูปสวยรวยทรัพย์ มีคนนับหน้าถือตา มีสติปัญญาในการแสวงหาทรัพย์ก็ตาม แต่ถ้าไร้ศีลเสียแล้ว ผู้ที่หล่อรวยสวยฉลาดเหล่านั้น คือคนที่อันตรายที่สุด เพราะสามารถนำความหายนะมาสู่ตนเอง ประเทศชาติ และคนทั้งโลกได้ ผู้มีศีล แม้จะอยู่ในเพศภาวะใด ผู้รู้ท่านกลับยกย่องว่า เป็นยอดคน ศีลอีกนัยหนึ่ง มาจากคำว่าศีละ ซึ่งแปลว่าปกติ เพราะปกติของคนเรานั้น ย่อมรักชีวิตของตน และเห็นคุณค่าชีวิตของคนอื่น เมื่อมีความรู้สึกเช่นนี้ จึงยินดีในการรักษาศีล เพราะไม่ปรารถนาจะเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ลักขโมยของกัน ยินดีในคู่ครองของตนเอง ไม่โกหกมดเท็จ กล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นจริง อีกทั้งปกติของมนุษย์จะต้องมีสติสัมปชัญญะ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมา หรือเสพยาเสพติด รวมไปถึงไม่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข การรักษาศีล เป็นการนำไปสู่ความเป็นคนที่เป็นปกติสมบูรณ์ ฉะนั้น ใครอยากเป็นคนที่สมบูรณ์ หรือรู้ตัวว่า ตัวเองยังพร่องในเรื่องศีลอยู่ ก็ต้องทำตนเอง ให้สมบูรณ์สมกับที่ได้เกิด มาเป็นมนุษย์นะจ๊ะ ศีลมาจากคำว่าศีตละ แปลว่าเย็น เพราะผู้ที่รักษาศีล จะมีความเย็นกายเย็นใจ ดุจดังบุคคลผู้อาบน้ำ ชำระล้างร่างกายหมดจดดี แล้วนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ความสงบเยือกเย็นนี้ แม้ผู้ที่อยู่ใกล้ก็จะรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย เย็นใจตามไปด้วย ต้นไม้ใหญ่ให้เงาร่มรื่น สามารถความร่มเย็นกับนกกา ที่มาสายฉันใด คนผู้มีศีลก็สามารถ ให้ความสุขกายสบายใจ กับผู้ที่เข้ามาสนทนาด้วยฉันนั้น ศีลมาจากคำว่าสิวะ ซึ่งแปลว่าปลอดโปร่งโล่ง เบาสบาย เพราะผู้ที่รักษาศีลได้ครบถ้วนบริบูรณ์ จะมีความสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะนึกถึงการกระทำของตนในเรื่องใด ก็ไม่มีสิ่งใดเป็นโทษ ไม่มีสิ่งใดทำให้เดือดร้อนกังวลใจ จึงมีชีวิตที่ปลอดโปร่ง โล่งใจ สบายใจ และปลอดจากเวรภัยทั้งหลาย ผู้ที่มีศีลย่อมหมั่นสำรวจ ตรวจตราดูตัวเอง ทั้งทางกายวาจา ไม่ให้ไปกระทบกระทั่งใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เมื่อนึกถึงคราใดก็จะแช่มชื่น เย็นใจเบาใจ เมื่อเดินทางใกล้ไกลก็ปลอดภัยในที่ทุกสถาน แม้อยู่คนเดียว ซึ่งแวดล้อมไปด้วยภยันตรายก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะความมั่นใจในศีล ที่ได้รักษามาดีแล้ว เหมือนดังเรื่องในอดีต พระโพธิสัตว์เจ้าของเรา ได้เกิดในสกุลพราหมณ์ ครั้นเติบโตเป็นหนุ่ม เรียนศิลปวิทยาทุกอย่างจบแล้ว ได้รับแต่งตั้งเป็นปุโรหิต ผู้คอยถวายอรรถและธรรมแก่พระราชา พระโพธิสัตว์ก็ได้รักษาศีลเป็นปกติ ฝ่ายพระราชาก็ทรงเคารพพระโพธิสัตว์ เพราะทรงเห็นว่าเป็นผู้มีศีล ก่อนนอนพระโพธิสัตว์ จะสำรวจตรวจตาดูศีลตัวท่านเองทุกวัน ทำให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข จะเห็นศีลตัวเองบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย แต่เฉพาะการทำหน้าที่เป็นปุโรหิตนั้น ต้องมีกายวาจาใจบริสุทธิ์ จะได้แนะนำธรรมะที่ถูกที่ควรแก่พระราชา รวมไปถึงเหล่าอำมาตย์ ข้าราชบริพาร ภายในราชมณเฑียร วันหนึ่งพระโพธิสัตว์คิดว่า พระราชาทรงเคารพเรา เพราะเห็นว่าเราเป็นผู้มีศีล หรือเป็นผู้ทรงจำสุตตะหนอ จึงแสร้งหยิบเงินของเจ้าหน้าที่เหรัญญิกไป วันแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่าอะไร เพราะเห็นว่าเป็นปุโรหิต วันต่อมา ปุโรหิตก็หยิบเงินไปอีก พอครบ3 วัน เจ้าหน้าที่เหรัญญิกจึงบอกให้ลูกน้อง จึงจับปุโรหิตไปให้พระราชา ทรงลงโทษในข้อหาเป็นขโมย พระราชา ทรงพิโรธมาก ที่ปุโรหิตเป็นผู้มีปัญญา แต่เป็นผู้ทุศีล ถึงขนาดเกือบรับสั่งให้มหาดเล็ก นำตัวไปตัดศีรษะ เพราะถือว่าเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี แต่ปุโรหิตได้กราบทูลความจริงในเจตนานั้นให้ฟัง ทำให้พระราชาต้องขออภัย ที่ด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป ปุโรหิตครั้นทราบแล้ว ว่าศีลเป็นใหญ่กว่าสุตตะ จึงประกาศท่ามกลางมหาสมาคมว่า ข้าพระองค์สงสัยว่า ระหว่างศีลกับสุตตะ สิ่งไหนจะประเสริฐกว่ากัน ศีลนี่แหละประเสริฐกว่า ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยแล้ว ชาติและวรรณะเป็นของเปล่า ศีลเท่านั้นประเสริฐที่สุด บุคคลผู้ทุศีลย่อมไม่ได้ประโยชน์เพราะสุตตะ กษัตริย์และแพทย์ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ไม่อาศัยธรรม จนทั้งสองนั้นละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมเข้าถึงทุคติ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนยันทาน และคนเทอยากเยื่อ เมื่อประพฤติธรรมแล้ว ย่อมเป็นผู้เสมอกัน วิชาไตรเพศ ชาติพวกพ้อง ก็ไม่สามารถจะให้ความสุขในภพหน้าได้ ส่วนศีลที่รักษาบริสุทธิ์ดีแล้ว ย่อมนำความสุขในภพหน้ามาให้ได้ เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวคุณแห่งศีลแล้ว ก็ขออนุญาตทูลลาพระราชา ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านสามารถทำอภิญญาและสมาบัติ ให้บังเกิดขึ้นได้ ครั้นละโลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เห็นไหมจ๊ะ พระศีลเป็นคุณธรรมที่ทำให้เข้าถึง ความเป็นยอดคน ใครมีศีลชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ที่สุด น่าเคารพมากที่สุด ศีลจะทำบุคคลนั้นให้มีความสุข จนกระทั่งแก่เฒ่า ครั้นละโลกไปแล้ว ก็ยังตามส่งผล ให้มีความสุขในปรโลกอีกด้วย เรื่องศีลยังเป็นเรื่องใหญ่ใกล้ตัว ที่เราควรศึกษา ทำความเข้าใจ ขณะเดียวกันก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ จะได้เป็นผู้มีศีลธรรม น่าเคารพยกย่องสรรเสริญกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดอะไรที่ดีก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว จงทุกท่านเทอญ